อึ๊บ โอ้เครือนี่ ใหญ่มาก
อู้สิบสิบสิบ อะไร นะจริงนะใครไปเครื่องเธอไม่อยู่มะ
ลงมาเออ กราบสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคน คือเก่านะพี่น้อง มาตัดปอกกล้วย มีบ่พูดละนี่ นี่บ่มีกระเล่มไปซะก่อนครับ นี่แหละบกกล้วยพอโลไปเล คอโลแค่เล่ นี่ ก็สิบ่ใหญ่ปานใด
น้ำไหล น้ำมันไหลไปฝั่งนู้น ต้องเจอน้ำลึกกว่านี้
ไอ้บ่ปีนี่
น้ำลึกดีมันมีบอกน้อย นี่ยายนี่ที่ลงไปเล่นแต่มันลึก พี่ก็เลยเจอน้ำ พี่ตายเลย
ไอ้บ่ปีพี่น้อง มาแกงใส่ปลา <laughs> โพด เดี๋ยวยามนี้มันได้สำเนียแหละครับข้าแก่ก็ได้ประมาณนี้แหละ มันชีปล่อยให้แก่หลายก็นี่บ่ได้เพราะว่ามัน
ไม่
มีน้ำเลี้ยงแล้ว
เจอเลย เจอไม้เหรอ เยี่ยมเอาเรียก
ต้องตัดต้นทิ้งด้วยทุกครั้งเลยนี่โอ้ยพอดี เอาวางนี่ก่อนครับ
มาแล้วใหญ่
50 50คันบ่มีจะย่างห้องเอา ยังบ่แก่
โอ้ บาท สไลเดอร์เลย
โอ้ เครือนี้ใหญ่ขนาดเครือนี้ สมบูรณ์ขนาดเลย เดี๋ยวผมเอาพี่จะลงก่อน โอ้ยพี่ล่ะ ตัวนี้ยังคักเลย
กินได้ว่าเฟื่อหนึ่งปะเกม
โอ้ยสุก
กินเฟื่อหนึ่ง
จนสุกคือ
โอ้ยอยากกินเฟื่อหนึ่ง
ถือไว้
ถือไว้ลูก
ถือไว้ก่อน
อู้สิบสิบสิบ
หาวิธีก่อนอร่อยไหม
แซ่บ หวานใช้ได้ โอ้ใช่ใช่ใช่ เยี่ยมอุ้มมาวางเข้าพี่แหละ อะไร
ว้าว แหม่เครือนี้
ไปเลย
เริ่มเทิมเลย
ไปเลย
ผมก็ปักต้นมาลง
แซ่บ แซ่บ จะเป็นบาทเลย เริ่มทีตานี่นำ
นี่นะที่เราเห็นแบบ
จ้ะ เอาจุ้งตรงที่
ไปเบิ่งต่อกันครับ นี่แหละพี่น้องถ้าว่ามันบ่มียามหนาวมันก็จะยืนแต่ต้นตายแบบนี้แหละขนาดแรงนี่
แม่หนูจะเอาอันนี้
ช่วงบ่มีน้ำมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละมันสิปล่อยให้สุกคักบ่ได้เด้บ่คือกันกับช่วงหน้าฝน
อร่อยอะไร
นี่
เด็ก
ยืนให้อยู่ตรงนี้เลยลูก เห็นบ่
คุณป้าแปลอะไรมาถึงต้นไม้ ผู้ตกตาผู้เมือง แม่บุ๋มไม่ได้ที่ไหมบ้า แม่บุ๋มหาไม้ดี
เอาไปทำไม
เอาเพชรมาการกล้วยได้เลย ให้เจ๊เอาไม้กันกล้วยมาให้พิมพ์ดู มันไปมันยัง
What?
มันต้องเย็ดหาง เอาไว้ ขอพี่เอาไว้ ไปไม่ได้หรอกทำไม กระทางอะไรอยู่ตรงนี้ไม่บอก เดี๋ยวกันไหมครับ
โอ้ เมื่อกี้ว่าสิมาได้จักไอ้ 4-5 เครือ เอาไปเอามาละ สุกหลายขนาดบาดนี้ตัวนั้นก็แม่น ตัวนั้นกำลังสิ ไปฟันเอาแต่ว่าเอาตัวนี้ก่อน ป้าไว้ แย่คักบ่ได้
ออกมาได้เหรอ ยินดีแค่ ยี่อย่าฟ้าไป
มันหัก
อย่าฟ้าไปมัน
มีคนมาฟันมีคนมาฟัน
ถ้าปวดขี้ก็ไปขี้ ก็ต้องไปคือเพื่อน
ว้าเอาได้บ่เนาะ โอ้พอดครับพี่น้อง สมบูรณ์ขนาดเลย ต้นต้องได้ฟันทิ้งทุกครั้งนะเพราะว่ามันเป็นแค่หมากแค่รอบเดียว อาจจะบอกแก่คักวันใดแต่ว่าก็พอได้แล้วล่ะครับ
ผม
ตัวนั้นก็แก่แล้ว โอ้บ่ได้ว่าจะเอาง่ายๆนะพี่น้องนะ
เดินครับ
เอาสีมาแกงพร้อมพี่น้อง
เดินไปเดิน เดินไปไม่ดี
มาใส่แกงปลา
เอามาหน่อย
เมื่อกี้นี่เกือบย่างไก่
เจ๊เจออีกสองเฟือ
ครับ
ไอ้ฟังคุณนะ
ยังตัวนั้นยังบ่ปานใด
โยชินะให้ไปเครื่องเทิงไม่อยู่มะ อยู่ทางเดิน พ่อเจมส์พิมพ์เจมส์
เออโอเค
เอาวะ
คุณนะคุณ
ไปเดินเดินเดินก่อน
ไปเจ็บ
โอ้โห เครือมาริมมาลอยแต่ว่าก็พอได้อยู่ ไป
แบบนี้ยัง
ลงมา เออ โสภา ได้ไปเบิ่งทางนั้นอีก จากสิ
แกงไหม
อิหยังก็
ไปหาแกงหน่อยไหม
พี่แกงหน่อไม้ให้พ่อกิน
ใช่
โอ้โห
โอ้ยขี้เดียดดังเนี่ย
นี่เนี่ย เครือเทิงนี่ก็มีเนี่ย
อยู่ใส
นี่อยู่เทิงเนี่ย
มีเหรอ
มีนะ ระวังพานะลูกนะ ไอพิมพ์บ่ต้องมานำไอพิมพ์ท่าอยู่นี่แหละลูก
ขึ้นมาเลย
มา ส่งมาให้พ่อ เอื้อ
ไม้แล้ว ไอ้คุณต้องการไหมว่าพี่เจอไม้แล้ว โอ้พี่เจอไม้
เอามายังมาเร็ว
แ
โอ้เครือนี่ ใหญ่มาก เอื้อพระพระพระ กินเลยลูกกล้วยธรรมชาติอร่อย เดี๋ยวพอเข้าไปข้างในอีก
มันมีอยู่บ่
มี 3-4 เครือพอได้ ตัดไปแล้วก็ต้องมานำเก็บครับทุกคน นี่ เดี๋ยวผมเดินสำรวจก่อน โอเค หมดแล้ว แค่นี้ นี่ครับ ก็สิได้เงินก็บ่แม่นธรรมดาได้ ตัดบักกล้วยก็ได้ สิง่ายก็บ่ง่ายเด้ทุกคนเด้ ฮึบ โอ้ รอบนี้ได้แค่นี้ ไม่เยอะเท่าไหร่
ใช่ อร่อย
อร่อยเหรอ กินกล้วยสุกนะ
อร่อย
โอ้ ได้ปีเมือแกงใส่ปลา แกงใส่ไก่พร้อม ยังได้อยู่เนาะ ใช้แรงงานแท้นะ นี่แหละทุกคน อยู่บ้านมันก็โสภาประมาณนี้แหละ โอ้ย แต่ยังเหลืออีกสองหม่อง จะไปเลาะเบิ่งก่อนว่าสิมีได้ มีส่ำใด ถ้าบ่ตัดไว้ก็แก่ถิ่ม ย่างเข้ามาฮอดนี่แล้ว น่าสิได้แต่ปี เพราะว่ามันแก่แล้ว เครือนั้นแก่จน <laughs> สุกจนจักบ่รู้ว่าอิหยังมากิน กระรอกกระแตมากินแล้ว งามๆ เลย เอาไปใส่แกงปลากับแกงไก่ เนี่ย ตัวนั้นเบิดปัญญา เอามันละ
ปะ
ไป กดได้ไหม อันนี้คือผลผลิตที่ตัดรวมแค่เอาบ่เบิด เอาแค่นี้ก่อนนะทุกคนนะ ได้แค่นี้ละ อยู่ประมาณ 300-400 น่าจะบ่ฮอดดอก 300 กว่าบาทนี่ละ ปีก็ได้เมือแกงพร้อม เนี่ยทุกคน ไปแกงกินกับข้าวตอนแลงนะพี่น้อง คักๆ โสภาอยู่บ้านเรา มีอะไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ครับผม ไปแล้วครับผม